อีแกมันวะทำไมกำแหงเธอเก่งนะขอดีๆไม่ให้โอ้อย่ายิงยายเลยได้ของยายไปเยอะแล้วก็ภาวนาถึงพ่อถึงแม่แหละไอ้นี่ขอเพราะว่าลูกให้วันเกิดยายนอนไม่หลับนึกสงสารหลานนึกสงสารลูกเต้า ตั้งใจไปขายทองแต่ยายไม่ได้พูดอะไรบนรถว่ายายจะไปขายทองยายไม่ได้พูดเลยนี่ต่อหน้า
อืม อืม
ยายก็เดินยายมีเงิน90 บาทยายก็เดินไปขายทองให้หลาน หนัก 50 ตังค์มันขายได้
อืม
14,100
อืม
แล้วก็ได้เงินมาก็ยายก็เข้าร้านซื้อไหม
อืม
เข้าร้านซื้อไหม
อืม
ซื้อไหมเสร็จ มันเลยโทรตามเพราะว่ามันขอเบอร์โทรศัพท์บนรถคุยกันจากนี้ไปแล้วนะ
โอ้ยายก็เชื่อใจเขาให้เบอร์โทร
จ้าให้เบอร์โทรเพราะว่าเขาจะซื้อไหมอ๋อเขาจะซื้อได้ซื้อผ้าจะช่วยซื้อผ้ายาย
อืม เขาคนร้ายเขารู้ได้ไงว่ายายไปขายทอง
ก็นั่นแหละสงสัยมันไม่ได้ไปวงเวียนช้างดอกมันแอบยายแหละมันแอบดูยายแหละ
อืม
เมื่อคืนไม่ได้นอนเลยทั้งตาทั้งยาย นอนไม่หลับ นึกสงสารหลานนึกสงสารลูกเต้า
อืม
ที่ไหนได้มันไม่พากลับบ้านนะ
อืม
เข้าป่าสวนปู่สวนอะไรไปถึงบ้านจ้า
คือ พาลัดเลาะไปเลย
พาลัดเลาะ ไป
อืม
พอจะถึงหนองคายมันก็เลี้ยวกลับ
อืม
พอเลี้ยวกลับปุ๊บนี่แหละ อีนั่งข้างหน้ากับพี่น้องมันน่ะสองคนน่ะ
อืม
มันก็ลงมามันนั่งคึบเลยมันก็จับยายไขว้อย่างนี้
มัด
อย่ามือมันไม่ได้มัดหรอกมันจับไขว้ยายยายไม่มีแรงยายเบาหวานไง
อืม อืม
มันกดยายทีนี้
อืม
ยายเจ็บเนาะพอยายเจ็บปุ๊บยายก็ถีบ อีกคนขับรถน่ะ
อืมคือต่อสู้
จ้าขัดขืนไง
อืม อืม
ทีนี้เล็บยายน่ะถูกบอลมันขับรถตรงมือนี่มือเนี่ยอีนั่นมันอ้วนมันอวบเนาะ
อืมอืม อืม
เลือดนิดนึงอีแกมันวะ ทำไมกำแหงเธอเก่งนะขอดีๆไม่ให้ค่ะ
อืม
หันไปเห็นดามปืนอีนี่มันก็อยู่กกยาย
อืม อืม
จะอิดยิงเลยโอ้อย่ายิงยายเลย
อืม อืม
อย่ายิงยายเลยได้ของยายไปเยอะแล้ว
อืม
6 บาทสลึงแล้วและไอ้เงินที่
อืม
ได้ที่ขายทองวงหนึ่งน่ะก็ 14,000
อืม
ยายขอชีวิตแต่มันจะเอาแหวนวงนี้ด้วยทีนี้ยายน่ะกำอย่างนี้ยายก็ภาวนาถึงพ่อถึงแม่แหละ
อืม
ไอ้นี่ขอเพราะว่าลูกให้วันเกิดยายลูกให้วันเกิดยายยายขอ
อืม อืม
มันก็จะยิ่งอย่างเดียวนี่แหละก็ยายขอร้องยายก็ยกมือไหว้นี่แหละยายจะบอก
อืม
มันว่า ยายขออภัยเนอะ
อืม
ยายขอตีหน้ามันสักเปี้ยหนึ่งอะ
ถ้าเจอคนร้าย
จ้า
อยากตบหน้าเหรอ
อยากตบหน้า
แล้วจะพูดว่าไงอีก
จะพูดว่าสะใจหนูไหม มันสะใจยายไหม
อืม
ทำไมไม่สงสารยายอยากจะว่าแค่นี้แหละยายไม่รู้จะพูดอะไรมันอิ่มไปหมดเลย
ข่าวสดสื่อออนไลน์คุณภาพที่มีผู้ติดตามทางโซเชียลมากที่สุดในประเทศไทยกว่า 20 ล้าน followers อย่าลืมติดตามคลิปดีๆ สาระความบันเทิง ข่าวด่วนแบบฉับไวกับข่าวสดออนไลน์ได้ทุกช่องทางค่ะ